ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามโค้งสุดท้ายของแม่หมอนะคะ แม่หมอว่าซื้อเลขไว้แล้วหางเดียวนะคะ ซื้อแบบมั่นใจหางเดียวบ่ได้กลับนะคะ ซื้อแล้วฝันว่าได้ลูกน้อยนะคะ มีลูกน้อยนะคะ ฝันแบบนี้เพิ่นว่ามั่นใจว่าเลขจากเขาฝันแบบเดียวกันกับเลข51นะคะงวดนั้นซื้อเลข51ไว้กับฝันว่าได้ลูกน้อยเลขออก51ตรงๆนะคะ งวดนี้หางเดียวโคโลซื้อไว้ฝันลิทธิเก้าเลขหนาจากเขาเลขบ่ได้กลับหางเดียวสำหรับคนทุนหน่อยหามพลาดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ความฝันเพิ่นว่า
มา บ่แม่นเฮามาแต่หลายมื้อแล้วบ่ลูกที่มาตามแม่หมอ
จำมือบ่ได้หรอกเด้อ
ที่แม่
ประมาณมาที่
หลายมื้อแล้วเด้ประมาณวันที่
7ที่8
7หรือที่8
ที่คลิปแรกนนทิยาลงไปแม่หมอฝันว่ามีคนบอกว่าฟ้าวไปซื้อเอาเลขบ่ได้กลับ ให้ฟ้าวไปซื้อเอาเลขบ่ได้กลับคือ11เนาะลุง
11
11แต่ว่าไอ้ที่00อยู่เสือแม่หมอน่ะนนทิยาเว้า
03
03หรือ30
30 เออ
30
30 30เว้าผิด30อยู่เสือเพิ่นนั่นเว้า
30เนาะอยู่เสียเนาะ
พ่อไปเบิ่งคลิปจะเห็นเลข30ได้แม่
ซื่อๆตัวแดงคือ
แม่น
อยู่เสือ
พอสังเกตผู้นุ่งก็ดีเนาะ
ครับ
จังไหนจังอยากนุ่งเห็นหอยอยู่จังไหนจังไปแก่บ่เคยปกติก็สินุ่งแต่เสื้อจังซี่
ผมเคยได้เด้
บ่แม่นปู่เพิ่นเฮ็ดให้แม่อยากนุ่งเสื้อตัวนั้นบ่คะ เสื้อตัวนั้นมันเป็นเลข30อยู่น่ะเพิ่น
มองได้หลายมุมอาจจะเป็นจังซั่นก็ได้
แต่ว่าเพิ่นมีคนมาบอกในฝันน่ะให้ไปฟ้าวไปซื้อเอาเลขบ่ได้กลับคือ11ตัวเดียวโคโลมื้อนี้ก็เลยพากันมาแม่ค่ะแม่มาตามโค้งสุดท้ายแม่ไปซื้อไว้แล้วแม่ฝันดีบ่
เลขบ่ได้กลับ ฝันว่าได้ลูกหน่อยลูกหน่อยผู้หญิง
ว่าโค้งสุดท้ายก็จะ ฮะ
เอา
โอ้โหแม่เลยว่าสิเอานอนว่าจังได้คือย่านยุงกัดแท้ว่าท่านนะเอานอนได้ยุงแล้วบ่กัดหูหลายเล็กน้อยคนนั้น
อืม อ๋อ
มันเลยคืองวดอัน แม่ได้มาหาหนึ่งที่แม่ไปซื้อ
ค่ะ
เลยฝันคือกันที่บ่เขาอยู่ติคือเป็นดีใจฮุบๆอยู่
นะ
เด็กน้อย เด็กน้อยนี่เด็กน้อยเขาเจ้าเอามาให้หรือไปเอาหรือ
เด็กน้อยเจ้าของได้จักมาแต่ไสหันเป็นลูกเจ้าของออกคือจังแม่นคือจังได้ลูกน้อยจังสิล่ะได้บ่มันมีผู้มาเอามาให้แต่ว่าหันได้ลูกน้อยคืองวดเลข10
จักไม่ได้เฮาเป็นลูก อืม
51นั่น ซื้อ51แล้วก็ฝันว่าได้ลูกน้อยคือกัน
งวดนั้นมันก็ออก
ก็ออก
951เนาะแม่เนาะ
แม่น 51
บัดงวดนี้ซื้อเลขไว้มีแต่11แม่
นี่แต่ซื้อแม่ซื้อ11อย่างเดียวเลย
อืมครับ
ง่ายแท้บัดนี้
ชีวิตเรียนง่ายนะครับ
ซ
11 ซื่อๆนะแม่
ื้อไว้แล้วกับฝันว่าได้ลูกน้อย
ได้ลูกหน่อย
ฝันแต่มื้อใดแม่
มันขึ้นบ้านนี่
เอา
ฝันว่าได้ลูกหน่อย
สำนัดกันไว้อีกดิเนี่ย
<laughs> ขันมากกว่าแล้วก็บ่ฝันนี่นะ
คันมาเร็วกว่านี้ก็บ่ฝัน
อืม
สวยๆคือเก่าสับแม่โอ้ยคิดยากสิเอาไปนอนไว้ไสคือบ่มีมุงว่าซั่นความ
อืม
อืม
ย่านยุงกัดเตี้ย
ใน ย่านยุงกัด ฮอดบ่ไห้ฮอดบ่ฮ้องน้อยๆนั่นหูหลาย
อืม
งวดนั่นก็ซื้อไว้แล้วงวดนั่นที่แม่ได้เลข 51แม่ซื้อไว้แล้ว
ก็ฝันว่าได้ลูกหน่อย
แม่ก็ฝันว่าได้ลูกน้อยฝันลิทธิเก่าเลยคือเลขเข่าเลยเลขบ่ได้
แม่นออกเลยเออเต็มเลย 51เลย
เลขบ่ได้ออก 41
งวดนั้นแม่ก็ซื้อ 5115เท่านี้ล่างบนแค่นี้จนบางผู้ขายว่าเอาคือมั่นใจแท้มั่นใจซั่นดอก
อืม
51อย่างเดียวเลยงวดนั้นก็ดี เจ้าบ่ใหญ่โตจักโตสิบ่ 51 15
51รู้สึกว่า งวดนั้นเป็นเลขธูปเนาะแม่เนาะ
แม่นเป็นเลขถูก
แม่เอาเลขธูป ไปจุดธูปไหว้ครูปีละหนึ่งครั้งได้เลข151มาแล้วแม่ก็เลยมาซื้อ ซื้อแล้วก็ฝันว่าได้ลูกน้อย
ได้ลูกหน่อย
เลขมันบ่ได้ออก14มันออก51
มันออก51แม่
แสดงว่าเลขเขาแล้วที่สนาฝันคือเก่า
แม่นฝันคือเก่า
ฝันละทีเก้าเลยดินี่
ฝันละทีเก่าเลย
เออละทีเก้านะครับ
ซื้อเลขแล้วมาฝันละทีเก่าว่าได้ลูกหน่อยอันนี้ก็ได้ลูกหน่อยคือกัน
อืม
แม่ว่ารักไปซื้อเพิ่มไว้ละติสแม่
บ่ว่าทันได้ซื้อ
มีแต่เท่านี้มันบอกไปซื้อไว้แต่11นี่บ่
แม่นมีแต่ 11ขอรอนี่อยู่ในกระเป๋านี่
อืม
อืม
อยู่ใต้รถนี่บ่เอานี้ไปใส่เลย
เอา เอาลงครับนะพอเนาะ
คนที่เพิ่นมาบอกว่าให้ฟ้าวไปซื้อเอาซื้อเอาหลายๆเลขบ่ได้กลับนี่ก็บ่มาบอกอีกแม่นบ่แม่บ่มาย้ำอีก
บ่มาบอกบ่
อืม
เลย
มาย้ำดอกกันมาบอกแล้ว
บ่มาอีกเลย
แสดงว่าอยู่แล้วนี่เนาะ
แม่น
ครับ
พี่น้องเอ
คือกันกับ้
ย
คือกันกับหวนหาซ้ำบอกแล้วก็แล้วไปเลยว่ามาย้ำจนว่าแม่ลืมเนาะ
งวด53เพิ่นก็ว่า
นิดอิ่มซิมไปเลย
แม่นมิดอิ่มซิมไปเลยเรีย
งวดนั้นเพิ่นวางได้ก็แม่งวด 53
กงวดนี้มันสิออกหาสามเฝ้าไปซื้อเว้าซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เฝ้าไปซื้อเด้อหมอโบกับอันพนักงานขี้เนี่ยเขาซื้อแล้วซื้ออีหลีหมอโบกับพนักงานขี้ถือคือกัน
อืม
อืม
ปานว่าเพิ่นรู้ว่าผู้นั้นซื้อไว้แล้ว
แม่น
เพิ่นอยากให้ได้คักเนาะ
ครับ
แต่ว่ามือขึ้นที่ฝันอันว่าได้ลูกน้อยนั่นเด็กๆนั่นแม่ฝันว่าผู้ชายมายางบอกอยู่นี่อันนี้บ่ได้บอกเลขเด้
อืม
อืม
มาห้องบอกแม่มีคนไปลักปลาอยู่หนองบัวเด้อว่าซั่นคนสามคนว่าซั่นเสียงผู้ชายไว้ไม่ก็สิเฒ่าแล้วล่ะเฒ่าคักแล้วล่ะ
ค่ะ
มีคนไปลักปลาอยู่หนองบัวเด้อคนสามคนเดี๋ยวนี้เขากำลังเอาปลา ตื่นมื้อเช้ามาพยาบาลประกาศว่าคนไปลักปลาอยู่หนองบัวคักบ่
เอา
เอา
คือว่าแม่นแท้
เออแม่เลยว่าอ้าคือว่ามาบอกเรียกนี่มาแม่นแหละ
เออ
ป้
หมอวิเศษเลยนะ
เปิดหอกระจายข่าวขึ้นเนาะ
า
อันเมื่อคืนนี่มีคนไปลักใส่อันเบ็ดอยู่หนองอันบัวเฮาเด้อว่าซั่นว่าคนสามคนว่าซั่นพยาบาลว่าถ้าเจ้าหูจักคนอยู่แต่ว่าสิเอาอีกเห็นแต่อีกบาทรุ่นให้เจ้าสิปรับ
อื ม อื
อืม
ม
ก็เลยว่าปีมคืนมีคนมายางบอกอยู่ค่ะเฮียนว่าคนไปลักป่าอยู่หนองบัว
กะลักอีหลี
ก็ลักอีหลี
อันแม่นแท้เนาะ
หรือแม่นเจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากบอกอยู่แต่ว่าท่านได้ฮอดยามสิให้ยามสิได้เพิ่นก็เลยบ่บอก
ฝันแม่น จ้ะบาทนี้ละบาทนี้ละ11นี่ละ
เอาบัดนี้เนาะ
ดีใจหุ่มๆอยู่
ครับ บัด 11 นี่เนาะ
หางเดียวโคโลพี่น้องซื้อเอาเด้อบ่ได้กลับ
โอ้ยมักคักๆนะครับ
บนล่างมันบ่แม่
ดีใจ บนเพิ่นว่าฟ้าวไปซื้อเลขไว้ได้กลับบนล่างเฮาซ้ำนี่ล่ะ
แม่แล้วว่าเราซื้อไว้แล้ว11หางเดียวซื้อแล้วก็ฝันว่าได้ลูกน้อย งวดนั่น51หางเดียวแบบฤทธิเดียวกันซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าได้ลูกน้อยเลขก็ออก51ตรงๆนะคะงวดนี้11บ่ได้กลับพี่น้องฟ้าวนะคะฟ้าวหาซื้อคิดว่าเลขบ่ดังบ่อันน่าจะซื้อได้นะคะ แม่นบ่ลุง
บ่อันแน่นอน
ตามกระแสเลย
ไปหาไสก็ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
อืมนะครับว่านนะครับ
ห้องอาจารย์นอตตี้กับรักเก่าเนาะ
อืม
บ่เกี่ยวกับเฮาเลยคนละนี่แหละเนาะของเพิ่นเก่า
คนละอัน ของเฮานี่สิแม่น
แม่เลขตัวนี้ถ้าความคิดแม่แม่มั่นใจบนหรือล่าง
จักแม่บ่มั่นใจดิแต่ว่าปกติก็สิก็สิน้ำหนักเท่ากัน
คือไหนน้ำหนักทอกัน
ต่อกันนะครับ
แม่ก็ซื้อให้มันซื้อไปซื้อใต้ดินแม่ก็สิซื้อบนล่างเลยเพราะว่าเพิ่นบอกว่าบนล่างจักสิอันใดนะ
อืมครับ
อ๋อเพิ่นบอกว่า
คำ
เพิ่นเน้นนำ
ให้ฟ้าวไปซื้อเพิ่นวางได้ก็แม่
เลขบ่ได้กลับเพิ่นว่าฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับบนล่างเพิ่นว่าซ้ำนี่
โอ้
ของวันนี้นะครับเพิ่นบอก
ดีบ่ดีมาเทั้งบนเทั้งล่าง
ดีบ่ดีมาทั้งบนทั้งล่างดิเนี่ย
เพิ่นฝันตะ
แม่น
เนาะ
ตองวด
คืองวดนั่นเห็นบ่
โอ้ครับ
เจ้าบ่ได้มานำข่อยเพิ่นฝันตะตอ้งวด
โอ
มันตัวเดียวกันมันออกทั้งบนทั้งล่างก็เป็นได้ไหม
แม่น
เคยมีอยู่ในเลขออกตัวเดียวบนล่าง
บ่ได้ย้ำว่าเลขงวดนี้มันสิออกอันนี้เพิ่นว่าฟ้าวไปซื้อเลขอันบ่ได้กลับบนล่างเว้าซ้ำนี่
นั่น
อืม
ฟ้าวไป
อืม
โอ้บอกคักบอกแน่นะครับ
ซื้อเด้อเลขงวดนี้บ่ได้กลับบนล่างเว้าซ้ำนี่ล่ะแม่ก็สิไปซื้อบนล่างคือจังอัน
เพิ่นว่าอะไร
15 51จังซี่เด้อ
ครับ
ไปเฮ็ดไว้
อืม
ตัวเดียว
รวดแล้วเนาะ ถ้าเทียมันโอ้เขาสิหาได้บ่ล่ะเขาเจ้าบ่ไปซื้อหมดแล้วบ่ปานนี้
หมดแล้วเลขลอตเตอรี่นะ
เฮาปล่อยลงแต่ตองวดพุ่นแต่ว่าผู้มักก็ซื้อผู้บ่มัก
เขาปล่อยคลิปลงไปเขาเจ้าก็บ่อันนั้นหรอกบ่
ครับ
อยู่ ธ.ก.ส.ย่างอยู่ที่หมู่บ้าน
ที่แรกเพิ่นก็อาจสิบ่ทันได้มั่นใจคักคันมาฟังมื้อนี้ฟังคลิปที่สองมื้อนี้ที่ว่าได้
เป็นฤทธิ์เดียวกันกับงวดหาหนึ่งเลย
ลูกน้อยพร้อมนี่ติเขาเจ้าสิเปียวก้อนเฮาดีกว่าที่นี่
โอ้แสดงว่า ชีวิตเนี่ยยังเป็นมาตรโครงเก่าโครงแรกบ่ครับ
คลิปแรก
คลิปแรก
โอ้ก็ยังตัวเก่าตัวเดิมอีก
ตัวเดิม
ตัวเก่าตัวเดิม
โอ้ครับ
บ่ข่อยอยากรู้ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นฝันดีบ่ก็เลยมา
เพิ่นฝันดีบ่ก็
อืม
ตาม
เลยมาถามโค้งสุดท้าย
ครับ หมอรวยบ่ได้มานำหมู่นะครับคลิปแรก
บ่ได้มาบ่รวยบ่ได้
ครับ
หมอรวยบ่ได้มา
มา มื้อนั้นพากันมาซาวซื่อๆว่าเพิ่นสิฝันหรือบ่ฝันมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแล้วจัก
ก็เลยสงสัยครับ อืมครับ
ก็เช้ามาคืองวดนี้ล่ะ
สิแม่นบ่แม่
เด้
งวดนี้ก็เช้ามาเห็นบ่คั่นน่ะ
ครับผม
พากันเช้ามาซื่อๆ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันจักสิแม่นบ่แม่นมีคนมาบอกว่าป้าเอาไปซื้อเด้อเลขบ่ได้กลับ ซื้อบนซื้อล่างเลข11 หางเดียว
อืมครับ
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วมื้อที่มาน่ะเพิ่นซื้อมาแล้วก็เลยมาตามว่าเพิ่นจะฝันบ่ซื้อมาแล้ว แม่เพิ่นบอกว่าฝันว่าได้ลูกน้อยฝันฤทธิ์ที่เดียวกันกับหาหนึ่งงวดหาหนึ่งไปซื้อมาแล้วกับมีคน ก็มาฝันว่าได้ลูกน้อย คือเลขมันเข้าแล้วมันบ่แม่ฝันฤทธิ์ที่นี่
อันคือหาหนึ่งได้นี่
ครับคือกันเนาะ
ค่ะฤทธิ์ที่หาหนึ่งมันเข้าแล้ว
อันคือหาหนึ่งนี่มั่นใจแต่ว่าเจ้าของก็มั่นใจอยู่ดิ ซื้อเลข 11มาเป็นใจดีหุ่มๆอยู่
อืม
อืมใจดีใจงามนะครับ
แม่นเป็นใจดีคือหยังนี่
คืออยู่ถึงเลขเนี่ย คือถึงเลขผมก็ไม่เคยเป็นยังไง
งวดหาหนึ่งคือกันเด้จนว่าผู้ขายว่าโอ้ยซื้อเลขแม่หั่น ซ้ำนี่ล่ะให้มันสิถือ
นี่เด้อพี่น้องหางเดียว
ออกไป ข้างนอกนี่ไปฮอดห้วยเม็กจอดหั่นได้เด้อรถ
คนทุนหน่อยเนี่ยห้ามพลาดเลยได้อพี่น้องห้ามพลาดเลยคน
ครับแม่นครับผม
อยู่ธ.ก.
ทุนหน่อยเนี่ยบ่ได้กลับหางเดียวโค
ส. ยังอยู่ดิ
แม่นบ่
แม่นหมู่บ้านนี่ยังอยู่
โลบนล่างนะ
โอ้สิไปเอามื้อนี้
เห็นอยู่
นะคะ
ล่ะครับ
ไปจอบไปเบิ่งหมู่บ้าน
อ้าวให้โชคให้ห
ต่อไปเฮ้า
เขาออกไปกดไป้แค่กดเงิน
มานเด อค่ะ
ครับ
ให้ FC โชคหมานกันในทางของแม่หมองวดแรกของปีนี้นะคะ
โชคๆกันมานะครับเด้อ
ปี67นี่เฮงเฮงปังปัง